เวลาเพื่อนของเราที่เป็นแฟนกันเนี่ยนะคะคุณหมอทะเลาะกันเนี่ยมันชอบมาปรึกษาเราซึ่งมันทำให้เราเนี่ยรำคาญมากบอกอย่างเงี้ยนะรู้สึกอึดอัดนะคะ
อืม
ถ้าเราอยากหนีพวกมันจะต้องทำอย่างไรดีให้ซอฟต์ที่สุด
ก็ไม่เห็นต้องทำยังไงคือถ้าไม่อยากฟังก็บอกไปว่าเออพอก่อนไม่พร้อมยังไม่อยากฟังหรือไม่ก็เดินออกมาเลยพี่ว่าไม่เห็นยากเลยค่ะ
<laughs>
ถ้าเราอยู่ในอารมณ์ที่ยังไม่พร้อมที่จะรับฟังปัญหาของเพื่อนอ่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องฟังเออ
ค่ะ อืมอืมอืม
มันไม่มีอะไรที่บังคับว่าต้องนั่งอยู่ตรงนั้นถูกไหมก็บอกเขาตรงๆว่าเออวันนี้ไม่พร้อมไม่ใช่ไปเหวี่ยงใส่กลับอะนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ
ว่าโอ๊ยรำคาญพูดอะไรอยู่ได้ก็ไม่รู้ไม่อยากไม่ใช่อารมณ์นี้ไงเพราะเพื่อนกันเราก็ต้องถนอมน้ำใจกันเราก็รักษาน้ำใจบางทีเราฟังบ่อยๆแล้วก็อาจจะเบื่อเราก็แบบยิ้มยิ้มหัวเราะอะไรฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาของเราไปเพราะบางทีหน้าที่ของการเป็นเพื่อนก็คืออยู่ตรงนั้นในวันที่เขาแบบต้องการใครสักคนระบายเรื่องงี่เง่าให้ฟังเนี่ยแหละการแค่นั่งรับฟังให้เขาได้ระบายสิ่งที่เขาอัดอั้นออกมาจริงๆมันก็เป็นการช่วยเพื่อนอย่างหนึ่งแล้วก็คือแค่อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าในวันที่เราก็มีปัญหาของเราแล้วเราไม่พร้อมจริงๆอ่ะ
อืมอืม <laughs> ค่ะ อืม
เราก็บอกเขาตรงๆว่าเออวันนี้เราไม่พร้อม
อืม
แต่ฟังจริงๆเอาไว้แบบ คุยเรื่องนี้กันวันหลังนะ เพราะเวลาใครมาเล่าปัญหาอะไรให้น้องฟังอ่ะน้องต้องภูมิใจนะแปลว่าเขารู้สึกว่าน้องพึ่งได้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เวลาเขาเลือกที่จะเล่าปัญหาของเขาให้เราฟังแปลว่าอย่างน้อยเขาต้องไว้ใจเราในระดับหนึ่งรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งพาได้ก็อยากให้ภาคภูมิใจตรงนั้นไว้แต่ในวันที่เราไม่พร้อมก็บอกเขาไปตรงๆว่ายังไม่พร้อมเนาะ
<laughs>
รักคืออะไร